สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่รายการ Wedding Channel ค่ะ
Wedding Channel ตอนนี้ค่ะเราก็ยืนอยู่กันที่หน้าร้าน Kagonoya นะคะพี่นุ่นเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะเป็นร้านชาบู ร้านนี้ค่ะเขาไม่ได้แค่มีร้านอาหารที่อยู่ในห้างอย่างเดียว เขายังมีบริการค่ะในการออก catering ตามงานต่างๆด้วย
อ๋อ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่าค่ะพี่นุ่นว่าเขามีบริการอะไรกันบ้าง
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 ผมแบงค์กฤษดาครับ ผมเป็น Sales Project Manager ของ Kagonoya ครับ Kagonoya นะครับต้นกำเนิดของเรามาจากโอซาก้าครับผมตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะมีทั้งบุฟเฟ่ต์แล้วก็ à la carte นะครับผมบุฟเฟ่ต์ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้ทั้งชาบู แล้วก็ซูชิและซาชิมิ แล้วก็ของที่ขึ้นชื่อของเราครับก็คือคูชิคัตสึที่เป็นของทอดเสียบไม้ ก็คือเป็นบุฟเฟ่ต์ที่มีหลากหลายครับจบในที่เดียวเลย
พี่นุ่นแล้วก็นอกเหนือจากที่มีบริการอาหารในร้านแล้วนะคะ Kagonoya เขาก็ยังมีบริการใหม่ในการไปออก catering ค่ะในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์งานแต่งงานสัมมนาต่างๆ
อ่า
สามารถยกเอาอาหารในร้านของเขาเนี่ยไปตั้งไว้ในงานของคุณได้เลย
มีอะไรบ้างคะที่เป็น catering ตอนนี้
มีชาบูครับ แล้วก็ซูชิซาชิมิ แล้วก็เบนโตะบ็อกครับ เป็นอาหารกล่อง
ถ้างั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า ให้คุณแบงค์พาไปดู
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของ section ที่เป็นชาบูนะคะ ตอนนี้คือหนึ่ง portion คือประมาณนี้เลยใช่ไหมคะคุณแบงค์
ใช่เลยครับผม
ของจริงๆเนี่ยก็คือพอเราไปถึงสมมติว่าหนิงเป็นแขกในงานก็คือเชฟก็จะ
อ่ะลวกให้ดู
ลวกเนื้อให้ใช่ไหมคะ
ลวกเนื้อ ได้ครับเดี๋ยวให้
แบบนี้อ่ะทานหมูหรือเนื้อคะคุณหนิงคะ
เนื้อค่ะเป็นเนื้อ lover
เนื้อเลเวอร์
อ่า
ซึ่งจริงๆในราคาของแพ็กเกจนี้คือยังไงบ้างคะ
ฮะ ในส่วนของชาบูนะครับ เริ่มต้นเนี่ยที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น จะมีทั้งหมูแล้วก็เนื้อให้ลูกค้าเลือกสำหรับหนึ่งร้อย
อ่า
หัวนะครับ หนึ่งร้อย เสิร์ฟเนี่ยลูกค้าสามารถ mix and match ได้เลยว่าจะได้หมูเท่าไหร่เนื้อเท่าไหร่
อ่าก็คือเลือกได้
ได้ครับ หรือจะเป็นหมูล้วนเนื้อล้วนได้หมดเลย
แล้วนอกจากนี้มันมีแพ็กเกจอะไรเพิ่มขึ้นไปบ้างไหมคะ
ก็จะมี หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะเพิ่มจำนวนหัวแล้วก็มีเนื้อเป็นวากิวเพิ่มเข้าให้ด้วยนะครับ ก็จะเลือกได้เลย
อืม
แล้วก็แพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยจะเลือกได้แค่หนึ่งซุป แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับจะเลือกได้สองซุป
หนึ่ง portion นี่คือเนื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้โห
นู่นอันนี้นะคะชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่อันนี้คือหนึ่ง portion เนื้อประมาณกี่กรัมอะคะ
ประมาณ หกสิบ กรัมครับ
ว้าวเป็นไงคะ
เนื้อนุ่มมากเนื้อหอมเนื้อนุ่มมากทุกคนค่ะ
คะจริงๆงานแต่งหรือว่างานออกบูธอะเปลี่ยนมาเป็นอันนี้
ก็จะเป็นอะไรที่แบบดูแปลกใหม่ดูทันสมัยแล้วก็เหมาะกับคนที่แบบว่าชอบอาหารญี่ปุ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อืม แต่จริงๆนี่ทานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะมันไม่ได้มีแค่ผักแล้วก็หมูนะมันมีเส้นด้วยเห็นไหมคะก็คืออิ่มเหมือนอิ่มเลยแหละ
ใช่ค่ะ เราหน้างานจริงๆอะค่ะเวลาไปออกบูธอย่างสมมติว่าบูธชาบูอย่างเงี้ยค่ะเราไปกันประมาณ
ถ้าแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับงานจะมีเชฟไปคอยบริการอาหารนะครับผมประมาณสามท่าน
อืมอืมเหมือนยก Kagonoya ไปงานของท่านเลยค่ะ
ที่งานของคุณเลย
ซูชิและซาชิมินะครับของเราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ หนึ่งร้อย เสิร์ฟหรือว่าแขก หนึ่งร้อย ท่าน
อื
นะครับจะได้ทั้งซูชิแล้วก็ซาชิมิเลยเดี๋ยวจะให้เชฟลองจัดให้ดูครับว่าหนึ่ง
ม
portion ซาชิมิแล้วก็ซูชิเนี่ยได้ประมาณไหน
เวลาไปออกงานจริงๆของคุณแบงก์ก็คือซาซิมิกับซูชิก็จะเป็นตู้
ใช่ครับจะเป็นตู้ซูชิยาวๆแล้วก็มีวัตถุดิบอยู่ข้างในครับเชฟเราก็จะเสิร์ฟให้ที่ต่อที่หั่นให้ที่ต่อที่
เสิร์ฟกันสดๆหั่นกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับสดๆเลยครับผมในส่วนของซูชิเนี่ยครับเราจะจัดเป็นถาดนะครับลูกค้าสามารถหยิบได้เลยหรือว่าจะให้เชฟหยิบให้ก็ได้
อ่า
ครับผม
อันเนี้ยคือหนึ่ง portion
ใช่ครับสำหรับหนึ่งท่าน
จะเป็นแบบนี้ค่ะได้ทั้งซาซิมิด้วยแล้วก็ซูชิด้วย
คุ้มมาก
นี่
อืม
ตัวเบนโตะบ็อกนะครับผมของเราเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
อืม
กล่องละเจ็ดสิบเก้าบาท
ใช่ครับผมคือหนึ่งมื้อได้เลยขั้นต่ำนะครับของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ กล่องหรือ สามพัน บาทขึ้นไปนะครับหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ดีงามมากราคาดีงามมาก
ราคาดีงามมาก
ของเรานะตอนนี้นะครับมีทั้งหมด สิบห้า เมนู
อันไหนคือเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นคะตัวเจ็ดสิบเก้า
ตัวนี้ครับผมจะเป็นไก่คาราเกะ spicy
เซตแบบนี้เลยก็คือเป็นไก่คาราเกะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีไข่หวานด้วยมีผักสลัดแล้วก็มีข้าวจุกๆ
ข้าวญี่ปุ่นถ้าใครจะจัดงานอีเวนต์หรืองานสัมมนานุ่นว่าเหมาะมากแล้วก็แขกในงานอิ่มแน่นอนค่ะ
นี้เลย อันนี้ตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์ ค่ะพี่นุ่นแล้วก็ครบไปแล้วนะคะทั้งสาม section ที่เมื่อกี้เราพาไปดูกันนะคะและอย่างนี้ลูกค้าจะติดต่อเข้ามาช่องทางไหนได้บ้างคะคุณแบงค์
ติดต่อผ่านช่องทางของ ไลน์ Official ของทางร้านได้เลยนะครับมี at sign ข้างหน้าครับตามด้วย Kagonoya ไทยแลนด์แล้วก็เบอร์ติดต่อครับเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง ห้า ครับผม
ทุกๆงานของคุณเนี่ยที่จะจัดงานเนี่ยแขกในงานเนี่ยรับรองประทับใจ
ใช
อาหารอ่ร่อยอิ่มกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ขอบคุณมาก
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ รายการ Wedding Channel ค่ะ
Channel ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ